สรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาณวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ที่ต้องบอกว่าตอนนี้ตึงเครียดมากครับ คือเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าแค่การปะทะกันนะ มันมีทั้งเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยว แล้วก็กระทบกับชาวบ้านเต็มๆเลย เอาละครับ มี 3 ประเด็นหลักๆ ที่เราต้องตามให้ทัน อย่างแรกเลย การสู้รบตอนนี้หนักขึ้นมากครับ มีการใช้อาวุธหนักยิงใส่กันต่อเนื่องมา 8 วันแล้ว โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์อย่างช่องอานม้ากับปราสาทตาควาย และถึงแม้เราจะยึดพื้นที่ปราสาทตาควายคืนมาได้ทั้งหมดแล้วเนี่ย แต่ก็น่าเศร้าที่เราต้องสูญเสียกำลังพลไปถึง 17 นายแล้วครับ ประเด็นที่ 2 ในสนามรบว่าเดือดแล้วนะ การเมืองก็ร้อนไม่แพ้กันเลย เรื่อง MOU ปี 44 ที่เกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเนี่ยถูกหยิบขึ้นมาอีกครั้ง คือตอนนี้มันเห็นชัดเลยว่าเสียงแตกครับ ฝั่งวุฒิสภานี่โหวตเอกฉันท์เลยนะ ว่าจะให้ยกเลิกไปเลย เพราะมองว่ากัมพูชาละเมิดข้อตกลง แต่ทางครม.กลับมีมติให้ถอนเรื่องนี้ออกไปก่อนซะงั้น และสุดท้ายครับ ผลกระทบที่ตกกับประชาชนโดยตรง ตอนนี้มีการประกาศเตือนให้เลี่ยงหลายเส้นทางในสุรินทร์แล้วก็มีการอพยพคนออกจากพื้นที่เสี่ยงแล้วด้วย ส่วนเรื่องเศรษฐกิจไม่ต้องพูดถึงเลยครับ การค้าชายแดนนี้แทบจะหยุดสนิท บางจุดค้าขายลดลงเกือบ 100%เลยทีเดียว สรุปง่ายๆก็คือ การปะทะและอาวุธครั้งนี้ มันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างไปแล้ว ทั้งมิติการเมือง ความปลอดภัยของชาวบ้าน และเศรษฐกิจชายแดนครับ